สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยดองไข่เค็มเนาะที่พี่อ้อยทำคลิปก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปต่อกัน พี่อ้อยบอกไว้ว่าพี่อ้อยจะดองไข่เค็มแบบเร่งด่วนเจ็ดวัน พี่อ้อยลืม <laughs> พี่อ้อยปล่อยไปสิบวันนะคะ เดี๋ยวมาต้มดูเนาะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาต้ม อันนี้สิบวันนะคะ พี่อ้อยใส่เอาถุงใส่น้ำนะคะ เพื่อที่ไข่เค็มเขาจะได้จมน้ำเกลือเนาะ พี่อ้อยทำไม่เยอะนะคะ เที่ยวนี้ทำน้อยเนาะ ขอขยับกล้องนิดนึง จะต้มสักประมาณอ่าสิบนาทีนะคะ สิบนาทีก็พอเนาะ เพราะว่าไข่ก็สุกแล้วนะคะ เพราะว่าปกตินะคะ ถ้าจะต้มไข่ยางมะตูมนะคะ ก็จะใช้แค่ประมาณ อ่า สี่ถึงห้านาทีนะคะ แต่ตอนนี้เราต้มสุกนะคะ เอาพอสุกเนาะ ก็จะใช้สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอต้มก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเดินกล้องต่อนะคะ อันนี้นะคะ พี่อ้อยต้มสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวมาผ่าดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไข่เค็มนะคะ ถ้าเราต้องการให้เขาเค็มจัดแล้วก็มันเยิ้มนะคะ ไว้ได้ ทำสูตรแบบพี่อ้อยแบบนี้นะคะ ทำแบบเร่งด่วนเนาะ แต่เราไว้ให้นานหน่อยนะคะ ไว้ให้นานหน่อย เขาก็จะได้ไข่เค็มที่แดงแล้วก็มันเยิ้มนะคะ แต่ถ้า เราไม่ล้างเปลือกไข่นะคะ ตามตามคลิปที่พี่อ้อยทำให้ดูเนาะ ถ้าไม่ล้างเปลือกไข่ เขาจะใช้เวลาดองถึงหนึ่งเดือนนะคะ มาดูกันเนาะว่ายังร้อนอยู่เลย เพิ่งต้มเสร็จ เห็นไหมคะ ประมาณนี้แหละ อันนี้ อันนี้พี่อ้อยไว้สิบวันนะ สิบวันจะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าไว้สิบห้าวันเขาก็จะเยิ้มกว่านี้นะคะ เยิ้มกว่านี้ แต่ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไว้นานอย่าทำเค็มมากนะคะ อย่าทำเค็มมาก ถ้าเค็มมากเกินไปนะคะ บางทีเราจะทานไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าด้วยความเค็มของเขานะคะ ให้เค็มพอดีพอดีเนาะ อย่างพี่อ้อยถ้าดอง อ่า หนึ่งโหลที่พี่อ้อยใช้อย่างเงี้ย ถ้าเป็นเกลือถุงเล็กนะคะ ก็จะใช้หนึ่งถุงเนาะ เกลือที่เขาขายถุงละบาทหรือถุงละสองบาทแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเกลือปรุงทิพย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้เป็นถ้วยตวงได้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่เค็ม ดองสิบวัน แต่อันนี้ก็เยิ้มนะคะเนี่ย เนี่ยเยิ้มเยิ้มอยู่ เห็นไหมคะ เยิ้มเยิ้มอยู่ ไข่เค็มสิบวันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ งวดนี้พี่อ้อยดองไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาใกล้ช่วงเทศกาลทานเจเนาะ พี่อ้อยก็เลยไม่ได้ดองมากนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ทานทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากช่องของหลานชายนะคะ ช่องน้องซีนะคะ พี่อ้อยฝากช่องหลานชายด้วยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ